คุณเป็นคนหนึ่งนั้นไหม ที่ชอบตกหลุมพรางในชีวิตของคุณเอง ไม่รู้ว่าชีวิตนี้อยากจะทำอะไร ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะทำอะไรต่อไปดีทำทำไปรู้สึกว่าอึดอัดเหนื่อยเมื่อยล้า ต้องฟังคลิปนี้ค่ะครูดัชชี่สำเร็จที่บ้านสำคัญที่สุดมาแล้วค่ะ ก็ครูดัชชี่ก็อยากจะเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นนะก็บอกอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าชีวิตเนี่ยมันมีอะไรที่เหมือนว่าทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราทำทำไปแรกๆเราก็ดูสนุกดีทำไปทำมารู้สึกว่ามันเหนื่อยมันล้ามันท้อมันแท้มากมายนะคะครูดัชชี่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะทำอะไรก็แล้วแต่จงทำด้วยความสุขสนุกสนานทำในแบบเวอร์ชั่นของเราเองนะคะเราเป็นผู้หญิงแบบไหนเป็นผู้หญิงอารมณ์ดีนะคะเราก็ เอ่อพูดออกไปหัวเราะออกไปส่งความสุขออกไปให้กับเพื่อนๆทุกคนเขาแค่เห็นรอยยิ้มเราแค่ความสนุกสนานเรานะคะมันก็ทำให้ชีวิตเขาเพลิดเพลินเหมือนครูดัชชี่ได้ออกมาไลฟ์สดเหมือนกันเนาะได้ออกมาไลฟ์สดก็เจอเพื่อนๆมากมายนะคะก็มีคอมเมนต์พูดคุยถามว่าฐานแฟนเยอะอย่างก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายแต่ครูดัชชี่ดำเนินต่อไปอย่างมีความสุขได้ด้วยอะไรรู้ไหมคะก็มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ฐานแฟนเข้ามาคอมเมนต์นะคะก็ทำให้เรามีความสุขสนุกสนานที่เขาเข้ามาอยู่กับเราที่เขาเข้ามาติดเราเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราเป็นคนที่มีความสนุกสนานมีเวอร์ชั่นเป็นแบบของเราเองเราตัวตนเราเป็นแบบไหนเราก็ใช้ตัวตนของเราสื่อออกไปนะคะมันจะทำให้ ฐานแฟนของเราติดเราไปเองนั่นแหละค่ะนะคะจงทำไปอย่าย่อท้อเอาความสนุกสนานเอาตัวตนของตัวเองออกมาส่งต่อให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะมันจะทำอะไรให้เหมือนว่าชีวิตเรารู้สึกว่าไม่ต้องไป เครียดมากมันจะได้ไม่เหนื่อยไม่หนักไม่ท้อเราก็มีกำลังใจทำต่อค่ะลุยเลยค่ะ